สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วในเกม Terraria นะครับ ทุกคนคงจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับผมทำการต่อเติมบ้านนิดหน่อยนะ หลังจากที่หายเป็นหยุดไปช่วงหนึ่งก็นั่นแหละครับ ตามจริงก็จะไม่ได้มาโฟกัสเรื่องบ้านหรอกครับ เพราะว่าวันนี้ผมกล่าวว่าเราจะไปหา summon ตัวแรกที่ดูจะหาง่ายที่สุดในเกมนะในสายตาผมอ่ะ ใช่มันก็คือ ไว้คิดชื่อก่อนนะ Abigail's Flower ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการหาก็นั้นง่ายมากเลยครับ คือให้ทุกคนนี่ครับ เก็บหลุมศพพวกนี้นะครับ เก็บมาเยอะๆเลย หลังจากนั้นก็เอามาวาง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 เรียงกันนะครับ พอวางเรียงกันแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่ มันจะกลายเป็นพื้นที่อย่างนี้ปุ๊บ พอกลายเป็นพื้นที่ประมาณนี้แล้วมันจะเกิดเป็น Abigail Flower ขึ้นมา มันจะสุ่มเกิดข้างๆหลุมศพนะครับ ก็คือ ตัวนี้นี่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 เมื่อกี้ผมไม่เห็นเลยเนี่ย ให้เราทำการขุดออกมานะครับ หลังจากขุดเราออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น ไหนดูซิ มันเขียนว่า Abigail Masterful Abigail Flower นะ ซึ่งมัน มองว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะในช่วงต้นเกม เดี๋ยวลองเรียกเธอออกมาดูกันเลย ชึบ เห็นไหมครับ โหดมาก เอาละเดี๋ยวผมขอกลับไปบ้านก่อนนะ เอาละเดี๋ยวเรามาต่อจากเมื่อกี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอเรียกกลับมาใหม่ก่อน เมื่อกี้ตายนะ ไม่เอาใหม่ใหม่โอเค ออกมาละ คือไอ้ตัว Abigail Flower เนี่ยมันก็ถือว่าหาง่ายมากเลยนะในช่วงต้นเกมเนี่ย ถือว่าเป็น ไอเทมสาย summon ที่ดูมีประโยชน์ที่สุดละ ไม่ในช่วงต้นเกมนะ เพราะว่ามันหาง่ายในใช่ เห็นไหม ถือว่าดีนะเนี่ย ถือว่าดี ถือว่าช่วยเราได้เยอะอยู่ ซึ่งวิธีการหาก็เหมือนที่ผมทำให้ดูแบบเมื่อกี้แหละครับ แต่ว่า ถ้าถามว่ามันเกิดเอาเองได้ไหมแบบไม่ต้องอยู่ข้างหลุมศพ อันนี้ ถามว่าผมเคยเจอไหม เคยเจอแบบที่ไม่เกิดใกล้กับหลุมศพแบบเมื่อกี้ คือแบบว่าเกิดเองตามพื้นหญ้าเลย ว่าเคยเจออยู่ แต่ไม่รู้ว่าเพราะว่ามันเกิดเพราะอะไรนะ แต่ว่าเคยเจออยู่ น่าจะมีโอกาสอยู่ ก็ วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปของผม แล้วพบกันใหม่อีกครั้งโอกาสหน้า สวัสดีครับ